สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ Terminal 21 สาขาพระราม 3 กันนะคะ มาดูกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ เข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเห็นการตกแต่งที่สวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของห้าง Terminal 21 นะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะ มีงานเทศกาลว่าวนะคะ เราก็จะมาดูว่าวสวยๆ แล้วก็เขาบอกว่ามีว่าวยักษ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาตามจุด checkpoint ต่างๆกันเลย เข้ามานะคะก็จะเห็นสีสันสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เจอแล้วค่ะจุด checkpoint จุดแรกของเราว่าวยักษ์ใหญ่มาก เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วเราก็มาเจอว่าวยักษ์อีกหนึ่งตัวนะคะ นี่เป็นรูปน้องหมาค่ะ น่ารักมาก ไปดูที่โซนอื่นกันบ้างค่ะ ด้านล่างนะคะ แต่งเป็นธีมทะเลค่ะ ร้านอาหารก็คือแต่งเป็นสไตล์ food truck แบบนี้เลยนะคะ เดินไปเรื่อยๆก็คือเห็นว่ามีร้านอาหาร ร้านขนมชื่อดังนะคะ มารวมกันไว้ที่ห้างนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่ามาห้างเดียวครบจบในที่เดียวเลยค่ะ เจอแล้วค่ะอีกหนึ่งจุด checkpoint นะคะว่าวน้องหมีน่ากอดมาก สีชมพูหวานแหววเลยนะคะ วันนี้เรามาแวะทานข้าวกันที่เทนโจบุฟเฟ่ค่ะ เป็นซูชิแล้วก็ยากินิกุบุฟเฟ่นะคะ นี่กินยั่วๆกันไปเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็มีร้านดังๆหลายร้านเลยค่ะ แล้วก็ร้านบุฟเฟ่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ มีหลายร้านเช่นกันค่ะ กินเสร็จเราก็ไปเดินดูบริเวณรอบๆนะคะ มีโซนสำหรับน้องๆหนูๆด้วยนะคะสำหรับโซนนี้เลยค่ะ มีของเล่นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่มาเล่นด้วยกันได้หมดเลยค่ะ อีกหนึ่งโซนที่ห้ามพลาดเลยนะคะ บริเวณลานกิจกรรมชั้น 2 แล้วก็ชั้น G ค่ะ มาถ่ายรูปกับแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไปไหนไปกินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ